สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับไทยลีกของเรามีให้ดูหลายคู่นะครับ เชียงรายนะครับเปิดบ้านชนะการท่าเรือ1-0 BG ปทุมนะครับบุกไปเสมอระยอง1-1นะครับ สำหรับคู่ที่ผม นั่งดูแล้วมันสนุกเนี่ยก็คือทรูแบงคอกนะครับ สามารถเฉือนเอาชนะบุรีรัมย์ไปได้ครับ3-2 ซึ่งบุรีรัมย์เองเนี่ย ก่อนจะลงแข่งขันนะครับ ทางบุรีรัมย์ก็หวังว่าจะสามารถเก็บชัยชนะได้นะเพื่อจะการันตีการเป็น แชมป์นะครับ คะแนนจะได้ทิ้งห่าง เป็น 12 แต้ม แต่ปรากฏว่าทำไม่สำเร็จครับ วันนี้ทรูแบงคอกนะครับ สามารถเก็บชัยชนะได้นะครับในนาทีบาปเลยนะครับ โดยประตูแรกนะครับทรูแบงคอกขึ้นนำก่อนโดยบราเซลจาร์ดี้ในนาทีที่ 14 นะครับ ประตูที่ 2 นะครับโดยมูเซนอันกาซนีนะครับในนาทีที่ 39 แล้วก็นาทีที่ 45 บวก 1 นะครับ ครึ่งแรก ทางบุรีรัมย์นะครับตีตื้นขึ้นมาได้ 1 ประตูจากสุประชัยใจเด็ดนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังนะครับ กิโยเม่บิสรีนะครับหลังจากถูกเปลี่ยนตัวลงมานะครับ ก็สามารถ ตีเสมอได้ครับในนาทีที่ 65 นะครับ แต่แล้วนะครับ หลังจากที่ทางบุรีรัมย์ตีเสมอได้แล้วนะครับ ทาง True Bangkok นะครับก็เริ่มบุกขึ้นมาใหม่ครับเริ่มจะมีเกมบุกขึ้นมา ในนาทีที่ 90 บวก 2 ครับ นิติพงษ์เสลานนท์ครับก็สามารถทำประตูให้กับ True Bangkok สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้ครับ3-2 ในเกมนี้ครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ เล่นกันสนุกนะ ครึ่งหลังมาเนี่ยบุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะบุกได้น่าดูเลยนะครับ แล้วก็ผม ได้เห็นการเล่นของ โกอุ้มนะครับธีราทรบุญมาทัน ถือว่า ธีราทรบุญมาทันเนี่ยเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมมากครับ ไม่ว่าจะเป็น ลูก พาสบอลนะครับ ลูก killer pass หรือว่าลูกที่เป็นลูก assist เนี่ย หลายๆ ลูกครับลูกที่สุภชัยใจเด็ดได้ประตูในครึ่งแรกเนี่ย ก็เริ่มต้นมาจากนะครับทางโกอุ้มนี่แหละครับ สามารถชิปบอลเข้าไปบริเวณแดน ลูกหน้าประตูนะครับ อย่างสวยงาม ถือว่าจะเป็นตัวอันตรายครับสำหรับโกอุ้มเนี่ย ถือว่ายังมีพิษสงรอบตัว นะครับ ก็คิดว่านะมีโอกาสที่ทางมาซาดะอิชิจะเรียก ธีราทรมาติดทีมชุดที่จะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวอันตรายมากๆนะครับ แล้วอีกคนหนึ่งครับที่ผมดูวันนี้ก็คือเคนเนตดูกัลนะ ที่มีข่าวคราวเกี่ยวกับ นักเตะลูกครึ่งไทยออสเตรเลียคนนี้ ว่ามีโอกาสนะที่จะเข้ามาติดทีม ชาติไทยนะครับชุด ลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในครั้งนี้เช่นเดียวกัน สำหรับดูเก้านะครับเขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับนะครับ ถือว่าตอนนี้นะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ย เกมรับมีปัญหานะครับ ถ้าได้เคนเนตดูเก้าหรือว่าจะเป็น ทางเอริกคาวมาเนี่ยผมถือว่าจะเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยเราอย่างมากเลย นะครับ น่าจะเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะ ในตำแหน่งของวีระเทพป้อมพันธ์ หรือจะมายืนคู่กับ นะครับทางเอเลียสดอลเลาะ หรือโจนาธานเข็มดีก็น่าจะได้ครับเท่าที่ผมดูนะ เขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์แล้วก็เคยเล่นทีมชาติออสเตรเลียมาถึง5 ครั้งนะครับ ในการลงสนามกับทีมชาติชุดใหญ่นะครับของออสเตรเลียในศึก ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ แต่นะครับหลายคนคงสงสัยว่าถ้าเล่นออสเตรเลียแล้วจะมาเล่นกับทีมไทยได้อย่างไร จริงครับว่าเขาเล่นมา5แมตช์ ปกติแล้วถ้าเล่นไม่เกิน3แมตช์เนี่ยจะสามารถเล่นกับทีมชาติอื่นได้ แต่นี่ดูก็เล่นเกินนะ แต่ว่ากฎฟีฟ่าก็เปิดนิดนึงครับว่าถ้าเกิด เล่นมาแล้วนะครับ เกิน3ปีนะเกิน3ปี ถ้าไม่ได้เล่นทีมชาตินั้นอีกก็สามารถเล่นกับทีมชาติอื่นได้นะครับ ตอนนี้นะ ทางดูเก้าเองก็สามารถเล่นกับทีมชาติไทยเราได้แล้วครับผ่านพ้น3ปีมาแล้วมันอยู่ที่ โค้ชมาซาดะอิชิเนี่ยจะเลือกหรือเปล่านะครับต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็วันนี้นะครับเราได้เห็นการลงสนามของทางสุพนัทเหมือนตานะ เจ้าแบงค์ของเรานะครับหลังจากมา เปนะครับ นักร้องลูกทุ่งหมอลำนะที่บ้านเกิดนะครับ <laughs> รถแห่นะ วันนี้เราได้เห็นสุพนัทได้ลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ถูกเปลี่ยนออกครับครึ่งหลังครับ รวมทั้งนะครับนักเตะ อินโดนีเซียครับขวัญใจชาวอินโดนีเซียคือปาทมาอาหารจอมทุ่มไกลครับ ก็ได้ลงสนามให้กับทูแบงคอกเช่นเดียวกันครับ ก็คิดว่าน่าจะมีแฟนบอลอินโดนีเซียดูคู่นี้มากพอสมควร นะครับเพราะว่านักเตะขวัญใจเขาแหละครับ ถือว่าเป็นนักเตะท้องถิ่นที่มีชื่อเสียง และเป็นนักเตะที่ยังติดทีมชาติชุดใหญ่เขาอยู่นะ ปฐมาหารหลังจากนะครับที่เขา ได้ออกจากทีมที่เกาหลีมานะ เพราะว่าแทบจะไม่ได้ลงเลยแหละที่ลีกเกาหลีเนี่ย ก็เคว้งคว้างแล้วก็ทูแบงคอกก็ได้คว้าตัวมาร่วมทีมแล้วก็ให้ลงสนามเลยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวอินโดนีเซีย ได้ขอบคุณนะครับทูแบงคอกเป็นอย่างมากและเห็นน้ำใจนะ น้ำใจลีกไทย ซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยจะต้องดูนะว่าคนไทยเป็นอย่างไร ในขณะนะครับในขณะที่ลีกของอินโดนีเซียเนี่ยไล่นักเตะฟิลิปปินส์ออกนะ มีหลายคนบอกว่าเพราะว่าฟิลิปปินส์เนี่ยทำให้อินโดนีเซียตกรอบไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่าก็น่าจะมีส่วนแหละเขาต้องพูดกัน นะครับแม้กระทั่งนะครับนักเตะสิงคโปร์ที่ยิงเรานะทำให้เราตกรอบฟุตบอลโลกก็ยังสามารถเล่นในลีกไทยได้อย่างปกติ เพราะว่าแฟนบอลไทยนะคนไทยเนี่ยแยกแยะครับระหว่างเกมกีฬาสปิริต แล้วก็ชื่นชมอีกต่างหากครับสำหรับนักเตะที่โชว์ผลฝีเท้านะให้เต็มที่กับทีมชาติ ทางแฟนบอลไทยเราเนี่ยชื่นชม ทุกชาติครับถ้าท่านเล่นในทีมชาติท่านแล้วท่านเต็มที่เนี่ย นะครับเราชื่นชม นะครับแล้วก็เราจะให้โอกาส ถึงแม้ว่าจะมาชนะหรือมาทำให้เสียโอกาสกับทีมชาติของเราเราก็ไม่ได้ว่าอะไร ถือว่าท่านได้ทำผลงานในเต็มที่กับทีมชาติบ้านเกิดตัวเอง ตรงนั้นน่ะเป็นเกียรติของนักกีฬา ที่แฟนบอลไทยทุกคนชื่นชมครับ วันนี้นะครับปฐมาอาหารลงสนามผมดูแล้ว เขาเองยังต้องปรับจังหวะนิดๆหน่อยๆครับกับทีม ทรูแบงคอกนะเพราะว่าการเล่นใน ไทยลีกเนี่ยผมดูแล้วค่อนข้างจะ speed เร็วนะ การเล่นระหว่างทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์เนี่ย speed บอลเร็วมาก แล้วก็อาหารเองมีปัญหาในการจ่ายหรือว่าการออกบอลนิดหน่อยนะเท่าที่ผมดูแต่คงปรับตัวอีกไม่นานครับเพราะว่าเขาเคยผ่านเกม กับทีมชาติอินโดมาแล้วนะในฟุตบอลโลกก็น่าจะ คุ้นชินกับ speed บอลในระดับนี้ดีเพียงแต่ว่าคงต้องปรับตัวนิดนึงแต่ เขาก็มีส่วนร่วมนะในประตูสุดท้ายนะครับ ก็เริ่มต้นมาจากเขานั่นแหละครับ ทำให้นิติพงษ์เสลานนท์ทำประตูสุดท้ายได้สามารถชนะบุรีรัมย์ไปได้ก็ถือว่าผลงาน ในเกมนี้นะก็น่าจะทำให้ ปฐมาอาหารได้สามารถยืนระยะเป็นตัวจริงกับทรูแบงคอกได้อีก มีโอกาสเลยแหละครับค่อนข้างจะยาวเลยแหละ ก็ขอแสดงความยินดีนะกับแฟนบอลอินโดนีเซียนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้ สำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับตอนนี้นะครับ กำลังเตรียมการนะที่จะ เข้าสู่นะครับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ ระดับเอเชียก็คือชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือก ถึงแม้ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกนะครับ แต่ปรากฏว่านะ ทีมที่อยู่ในสายเราอย่าง ทีมชาติไต้หวันหรือไชนีสไทเปเนี่ย แล้วก็ทีมชาติศรีลังกาเนี่ย มีการเตรียมทีมนะมีการโอนตัวอย่างที่ผมเคยรายงานมาแล้วนะครับในคลิปก่อนนะ คือผมจะไม่เล่ารายละเอียดซ้ำเพราะว่า คลิปก่อนผมพูดแล้วเกี่ยวกับเรื่องไชนีสไทเปว่ามีนักเตะ จากที่ไหนมาบ้างนะ 6-7 ตัวเนี่ย นะครับแทบจะเต็มทีมครับ ทีมไชนีสไทเปเนี่ยเขาโอนตัวมาแทบจะเต็มทีม ไม่ว่าจะเป็นโอนตัวไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งนะ11 ตัวผู้เล่นเนี่ย ถ้าผมดูตามรายชื่อนะครับ 7-8 คน 9 คนเนี่ย ถ้าเขาลงกันเต็มก็9 คนแหละครับ ทั้งตัวโอนทั้งลูกครึ่งเขา จะเป็นนักเตะท้องถิ่นเนี่ย นะครับ ถ้าลง 11 ตัวเต็มหมดเลยจะมีนักเตะท้องถิ่นแค่คน 2 คนแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับไชนีสไทเปทีมนี้จึงจะเป็นทีม ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ทีมอย่าง ศรีลังกานะที่จะเจอกับเราวันที่ 25 ที่ถึงเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทีมที่เราจะประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะตัวโอนที่มาจากสโมสรหรือทีมที่ไม่ได้มีระดับสูงนัก นะครับแต่เขาก็มีดีพอนะ ที่เขาสามารถเอาชนะกัมพูชามาได้ในรอบเพลย์ออฟนะครับ กัมพูชาเองเขามีทั้งนักเตะตัวโอนมี ก็เราเห็นฝีเท้านะก็ถือว่าใช้ได้ นะครับ วันนั้นนะครับถ้า มาแข่งกับเราอ่ะ ถึงแม้ว่ากัมพูชาจะแพ้เราไปก็ถือว่าสู้เราได้อย่างสนุกครับ การพบกันกับศรีลังกาในครั้งนี้นะครับผมคิดว่านะ เราสามารถผ่านศรีลังกาได้ นะครับแต่เราจะประมาทไม่ได้ เพราะว่าการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ทีม ทุกทีมที่อยู่กับเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาไชนีสไทเปหรือว่าเป็นเติร์กเมนิสถานเนี่ย ระดับ ranking ฟีฟ่าเขาอยู่ต่ำกว่าเราครับ และรายการ ชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเนี่ย ค่าสัมประสิทธิ์ในการคูณมันสูง ถ้าเรามี ranking สูงกว่าเนี่ยเราชนะเนี่ย เราได้คะแนนเยอะอยู่ครับแต่ถ้าเราเสมอหรือแพ้เนี่ยเราจะเสียคะแนนเยอะกว่า ดังนั้นทุกแมตช์นะต่อไปนี้นะครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ย อิชิเองต้องระวังอย่างยิ่งเลยว่าห้ามเสมอหรือแพ้ มันมี2ข้อที่ห้ามเสมอหรือแพ้คือ1อ่ะเราจะเสีย ranking ฟีฟ่าเยอะ นะครับ ข้อที่2ก็คือเขาจะเอานะครับทีมอันดับ1ของสายเท่านั้นในการเข้ารอบต่อไป การเสมอหรือแพ้ไม่เป็นผลดีกับเราครับเพราะฉะนั้นการพบกับทีมชาติศรีลังกา การพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถานและพบกับทีมชาติไชนีสไทเปเนี่ย เราจะต้องเก็บชัยชนะสถานเดียวเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น การเก็บชัยชนะสถานเดียวเนี่ยนักเตะเราจะต้องพร้อม นะครับแล้วมันเป็น เกมที่เป็นเกมระดับชิงแชมป์ทวีปเนี่ยเป็น FIFA Day แน่นอนครับ ทางโค้ชมาซาดะอิชิสามารถเรียกนักเตะเข้ามาติดทีมได้นะสโมสรต้องปล่อยครับตัวนี้ไม่ปล่อยไม่ได้ มันอยู่ที่ว่าอิชิจะเลือกใครแค่นั้นเอง นะครับเราจะเห็นโฉมหน้านักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ได้ในแมตช์แรก ก่อนที่จะเจอกับศรีลังกาคือวันที่ 21 นะเราจะต้อง เปิดบ้านนะครับในการแข่งขันใน FIFA Day International A Match หรือใครชอบเรียกว่าอุ่นเครื่องนี่แหละ นะครับที่จริงมันเก็บ ranking FIFA นะครับ แมตช์แรกเราเจอกับอัฟกานิสถานนะ ซึ่งตอบรับมาแล้วนะครับ ในวันที่ 21 มีนาคม เราจะได้เห็นรายชื่อกันครับว่าจะมีเคนเนตดูเก้าหรือไม่ จะมีอิริกคาวมาหรือไม่ แล้วก็จะมีนักเตะอย่างโกอุ้มพี่เจมาหรือไม่ ตรงนี้เรารอคอยติดตาม นะครับ ว่าทางโค้ชมาซาดะอิชิจะเรียกใครมาบ้าง วันนี้ผมดูศศลักษณ์ก็เล่นดีนะ เวลาเขาเล่นอยู่กับบุรีรัมย์ค่อนข้างที่จะเด่น นะครับ แล้วก็ ผมคิดว่านะการเล่นกับสโมสรเนี่ย มันมีการรวมทีมระยะยาวเป็นฤดูกาลเนี่ย ทำให้นักเตะในทีมนะอย่างบุรีรัมย์อย่างทรูแบงคอกเนี่ย เล่นค่อนข้างจะโดดเด่น นะครับ เล่นค่อนข้างจะโดดเด่น แต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย จะเป็นด้วยเวลาการรวมทีมน้อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนักเตะที่โดดเด่นอยู่ในไทยลีกเนี่ยเวลามาติดทีมชาติเนี่ย ผมเห็นอาการ drop ลงไปเล็กน้อย ถึงมาก นะครับถึงมากเลยนะ อาจจะเป็นเพราะ เป็นนักเตะต่างสโมสรมารวมกัน นะครับมันอาจจะยังไม่คุ้นเคยหรือยังไม่คุ้นเคยกับเทคนิคแท็กติกต่างๆนะที่เล่นร่วมกันในทีมชาติเนี่ย ก็อาจจะเป็นได้ นะครับถ้าจะไปแก้ปัญหาแบบเวียดนามคือหยุดลีกเพื่อจะเก็บตัวระยะยาวเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง สำหรับฟุตบอลในระดับนี้นะ ถ้าเป็นระดับเยาวชนนะใช่ครับ อย่าง U17 U20 เนี่ยต้องควรเก็บแคมป์ยาวๆถูกต้อง แต่ระดับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย ในอารยประเทศต่างๆที่เขาเป็นทีมชั้นนำระดับโลกเนี่ยหรือระดับเอเชียเนี่ย เขาไม่ได้รวมตัวกันนานหรอกครับ มันอยู่ที่ว่านักเตะเหล่านั้นจะสามารถเข้าใจแท็กติกของโค้ชได้เร็วขนาดไหน นะครับมารวมทีมกันไม่นาน มันอยู่ที่ระดับความเป็นมาตรฐานมืออาชีพมากกว่าที่จะนักเตะจะสามารถปรับตัวเข้ากับทีมได้เลย นะครับยกตัวอย่างเช่นนิโก้เนี่ย เขาเข้ามาจากยุโรปเนี่ย เขาใช้เวลาปรับตัวเท่ากับที่เราเห็นนี่แหละครับว่า คือมาติดทีมชาติไทยเราโดยที่มีการเก็บตัวน้อย แต่เขาก็แสดงผลงานได้ดีเห็นไหมครับ ว่านักเตะที่เขามีมาตรฐานแล้วเขาไม่จำเป็นต้องมารวมทีมนานเลย นะครับอย่างซนเฮืองมินเนี่ย เขาบินมาเกาหลีเขารวมทีมแค่2วันน่ะมา2ไม่เกิน3วันหรอกครับ ซนมานะเขาก็สามารถเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเขาได้อย่างเข้าขากัน นี่เขาเรียกว่าขึ้นสู่ระดับอาชีพแล้ว และผมเชื่อนะนักเตะอย่างพี่เจชนาธิป นักเตะอย่างโกอุ้มนะธีราทรบุญมาทันเนี่ย ก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องมารวมทีมกับทีมนานนะ ถ้ามาแค่วัน2วันก็สามารถลงสนามและทำผลงานได้ยอดเยี่ยมได้ นี่คือระดับฟุตบอลครับ ดังนั้นนะครับผมคิดว่านะ ทีมชาติไทยของเราเนี่ย นะครับที่ผ่านมาเนี่ย โค้ชมาซาดะอิชิให้โอกาสนักเตะ ในไทยลีกขึ้นมาติดจะเป็นนักเตะยังบัตรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าให้โอกาสมาพอสมควรให้โอกาสน้องๆเขาได้ปรับตัวพอสมควร ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ของน้องๆเขาแล้วล่ะครับว่า ใครจะสมควรติดทีมชาติชุดใหญ่ชุดที่จะลุยศึกเอเชียและนะครับคัดเลือกฟุตบอลโลก เดี๋ยวเราจะได้เห็นครับว่าโค้ชอิชิจะเลือกใครขึ้นมาบ้าง ตอนนี้ยังมองไม่เห็นชัดเจนนะครับ หลายคนพูดถึงนักเตะที่เป็นนักเตะลูกครึ่งนะ นักเตะลูกครึ่งหลายๆคนที่มีข่าวคราวตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเฟลิกซ์ พาสเก้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับลูกครึ่งไทยเยอรมันจากสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็น่าสนใจนะ ก็มีโอกาสนะครับ มันอยู่ที่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยมาซาดะอิชิแล้วก็ทางท่านนายกนะครับ มาดามแป้งเนี่ยได้มองใครไว้แล้วก็เงื่อนไขของแต่ละคนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจูดเบล พาสเก้นะครับอิริกคาวหรือว่าจะเป็นนักเตะอย่างเคนเนตดูเก้าอย่างเงี้ยฮะ เงื่อนไขส่วนตัวของแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง มีความพร้อมหรือไม่พร้อมหรือมีประเด็นอะไรบ้างที่จะมาติดทีมชาติไทยหรือไม่ คือนะครับเราจะต้องสอบถามไปยังนักเตะก่อน นะครับว่าเขาพร้อมที่จะมาเล่นกับทีมชาติไทยเราไหม นะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเขาพร้อมหรือไม่พร้อมเราส่งรายชื่อไปทางฟีฟ่าเลยเนี่ย นะครับมันจะเป็นลักษณะที่ เหมือนไปบังคับเขา นะครับเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าเราเรียกตัวไปเขาต้องมา นะครับถ้าฟีฟ่าอนุมัติว่าดูเก้าเล่นได้นะ พาสเก้เล่นได้ อิริคาวเล่นได้หรือว่าจูดเบลเล่นได้นะ ถ้าผ่านเกณฑ์เขาเนี่ย ถ้าเราเรียกตัวไปเนี่ยทางสโมสรก็ต้องปล่อยตัวมาให้เรา ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่นักเตะครับ ว่าเขาจะรับปากรับคำเต็มที่ถ้ารับปากรับคำเราทำหนังสือ นะครับในการรวบรวมเอกสารให้ครบแล้วก็ส่งยื่นเป็นรายชื่อนักเตะไทย ในชุดที่จะลุยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ย นะครับเราก็ยังไม่รู้ครับว่าใครบ้างแต่คนที่สามารถเล่นได้เลยนะ เล่นได้เลยโดยไม่ต้องมีข้อสงสัยเนี่ยไม่ต้องไปยื่นอะไรมากเนี่ย เพราะว่ามันผ่านแล้วก็คือเอราวัณกาดิเย่ครับ ผมเชื่อนะว่า มีหลายๆคนอยากลุ้นเอราวัณเหมือนกันอยากให้ น้องขึ้นมานะครับถ้าโอ้โหครับผมอยากเห็นเอราวัณเล่นกับเบนเดวิดนะ สองคนนี่เป็นศิลปินลูกหนังนะ สำหรับคนผมว่าขวัญใจคนรุ่นใหม่เลยนะครับ เอราวัณกับเบนเดวิดเนี่ย เล่นสไตล์คล้ายคลึงกันครับ เป็นนักเตะที่จับทางไม่ได้หรอกครับเขาเล่น ดูแล้วมันรู้สึกเป็นงานศิลปะนะเวลาเขาเล่นสองคนเนี่ย นะตัวนี้นะฮะผมคิดว่า ถ้าเบนเดวิดติดทีมชาติไทยได้ ผมคิดว่าเอราวัณก็น่าจะติดได้ นะครับอย่างที่ผมว่ารูปมาลงเอราวัณบ้านคุณแม่เขาอยู่สุรินทร์เนี่ย คนไทยครับ ถึงจะมีคุณพ่อเป็นชาวฝรั่งเศส แต่เขาก็ไทย100%ครับ ไม่ต้องทำอะไรก็มีบัตรประชาชนไทยได้ ไม่มีประเด็นอะไรสิแล้วเขาตอนนี้นะเอราวัณเตรียมตัวนะครับ ลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย นะครับกับทีมชาติไทยชุดU20เดี๋ยวผมจะคุยเรื่อง ทีมชาติไทยชุดU20เต็มๆคลิปครับในคลิปหน้า มีหลายเรื่องที่จะคุยนะครับ เราจะเริ่มไปแข่งแมตช์แรกในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี่แหละครับ จะถึงอยู่แล้วนะแมตช์แรกที่เราจะลงสนามเนี่ย เดี๋ยวผมจะคุยคลิปหน้าแล้วกันเรื่องU20 นี่ครับหมายความว่าเรายังมีนักเตะดีๆที่จะดึงเข้ามาอีกมากมาย เพียงแต่ว่าเราต้องรอดู เราจะทราบจริงๆอ่ะก่อนการแข่งขันกับทีมชาติ ศรีลังกาแน่นอน เพราะว่าเราต้องเจอกับอัฟกานิสถานก่อน ในแมตช์แรกในวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามดู ต่อไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสถานการณ์ทีมชาติไทยแน่นอนครับ ครั้งนี้อิชิจัดชุดใหญ่แน่นอน เราจะได้เห็นฟุตบอลที่สวยงามและ ฟุตบอลที่คือตอนแรกจริงๆอ่ะ ปี 2024 นะครับตั้งแต่เอเชียนคัพมาถึงคัดเลือกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ย เราจะเห็นนักเตะไทยเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีมาก นะครับ แต่พอมาช่วงหลังเกมรับเราไม่ค่อยดีเนี่ย แต่เราเห็นเกมรุกเราดีขึ้น มันเหมือนได้อย่างเสียอย่าง แต่ผมเชื่อนะว่าถ้าได้เลสโนลอมา นะครับหรืออิชิดึงตัวนักเตะอย่างดูก้าหรืออิลิคาวมาหรือใครก็ตามแต่เนี่ย มาปรับปรุงสถานการณ์แดนรับเรา แล้วก็เพิ่มเติมแดนมิดฟิลด์เข้ามา ที่จริงดูก้าเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ทั้งแดนรับนะครับ เล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก ก็น่าสนใจเพียงแต่ว่าถ้าเขาอายุ31ปีเป็นอย่างไรบ้างก็เล่นได้นี่ครับ เล่นได้ไประยะไกลเลย ดูเก้ายังอายุน้อยกว่าโกอุ้มนะครับ คือเขายังมีโอกาสนะโกอุ้มเองเนี่ยผมคิดว่าพี่อุ้มถ้ารักษาเนื้อรักษาตัวดีๆเนี่ย มีโอกาสเล่นได้ไปอีกหลายปี ถ้าผมดูฝีเท้านะ อยู่ที่ว่าพี่อุ้มเขาจะเล่นต่อไหม นะครับ อยู่ที่ภารกิจส่วนตัวและครอบครัว แต่ผมดูฝีเท้ายังอันตรายนะถือว่าเป็นผมให้เป็นเบอร์หนึ่งอะในย่านอาเซียนตอนนี้ร่วมกับพี่เจนะ ธีราทรบุญมาทันเนี่ยผมบอกเลยครับเบอร์หนึ่ง เจชนาทิพย์ก็เบอร์หนึ่งธีราทรก็ไม่น้อยหน้านะความอันตรายเนี่ยเทคนิคฟุตบอลอยู่ในขั้นสูงเลยนะครับ อยู่ในคลาสคือเป็นคลาส ค่อนข้างจะเป็นเอเชียเลยแหละ ถ้าพี่ทั้งสองคนเนี่ยยังประคองน้องไปเรื่อยจนถึงคัดเลือกฟุตบอลโลกได้ ผมว่าจะยอดเยี่ยมมาก นะครับ ซึ่งเป็นไปได้นะ มีนักเตะหลายคนนะครับ เล่นไปได้ถึงอายุ 30 กว่าๆนี่มีเยอะด้วย จะเฉียด 40 มีครับ ทีมชาติใหญ่เขามี เรารอดูไปนะครับ ตอนนี้อิชิให้โอกาสเด็กขึ้นมาดันดันข้างล่าง เพื่อจะสืบต่อไปอีกหลายปีนะ สำหรับทีมชาติไทยเราอะดีมากครับ และตอนนี้เราจะเห็นพี่ๆมาประคอง มาเล่นเกมระดับสูงให้น้องๆเห็น ที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย ในช่วงชิงแชมป์เอเชียนี่แหละครับ รอบคัดเลือก ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยเราจะต้อง เปิดโฉมหน้านะครับทีมที่จะก้าวต่อไปในช่วงระยะเวลาปี 2 ปีนี้แล้วครับในเดือนมีนาคมที่ถึงนี้
คนมองทางไกล ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสักเรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจคู่ลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อกันนึกชนเพื่อทุกคนก้าวกันจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องเราอยู่ภายใน ช้างศึกยังใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอีกแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น ร่วมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่ลาอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ ผู้เพื่อ เรารู้อภัย ช้างศึกยังไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครับคุณฟุตบอลไทยหัวใจคนมวลทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อมนุษย์ฉันเพื่ ทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังคงก้มร้องอยู่ภายใน ช้างสุขหัวใจ ไปให้ถึงฝัน มองจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลือกลองเส้นทางสักไปเป็นฝัน มองรักกิโลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย